เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนมงคล จงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธมามกะทุกคนทุกท่านทุกท่าน ที่เข้ามาอยู่ในธรรมบรรยาย เป็นธรรมบรรยายหรือเป็นธรรมบุคลาธิฐาน แก่ญาติโยม พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาให้ รับฟังรับชม ในธรรมะ วันนี้ก็มาในเรื่องของ การให้ทาน ทานมีผลมากมีผลน้อยเป็นอย่างไร การให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน เป็นอย่างไร การให้ทานแก่ผู้ไม่มีศีลเป็นอย่างไร ให้ทานแก่ผู้มีศีลเป็นอย่างไร สาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็จะได้ รับฟังรับรู้ที่อาตมาภาพจะได้ บรรยายให้สาธุชนได้ฟัง และยกขึ้นมาเป็นนิทานบุก ประกอบ บุคลาธิฐานด้วย วันนี้ก็เป็นเรื่องของหนุ่มบวชใหม่ หนุ่มบวชแล้วให้ทาน เป็นพระภิกษุบวชใหม่แล้วให้ทาน มีเรื่องดังว่ากีระ อติเตกีระ ดังได้ฟังมาในอดีตกาล ข้างพุทธศาสนา ข้างศาสนาพระพุทธกัสสปะ เอโก ทหาละปุริโส มีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง ออกมาบวชในพุทธศาสนา บิดามารดานิมนต์ให้มาฉันจังหันที่บ้านของบิดามารดา เป็นประจำทุกๆวัน มาฉันจังหันที่บ้าน อยู่เป็นนิจการทุกวันทุกวันที่พ่อแม่จัดการถวายทานให้แก่ภิกษุหนุ่ม ซึ่งบวชใหม่นั้น อยู่มาวันหนึ่งภิกษุ นี่ ก็เดินมาตามทาง มี เดินมาตามทางเห็นสุนัขแม่ลูกอ่อน เห็นสุนัขแม่ลูกอ่อนเดินตามทางมา มีร่างกายผายผอมด้วยอดอาหาร ขั้นสิ้นกำลังก็พาลูกเซสัง เข้าไปนอนอยู่ที่ริมถนนริมหนทาง ที่ริมมะคางที่คนเดินไปเดินมานั่น ขั้นภิกษุนั่นเดินมา มันก็พา ให้ลูก ชะโงกคอขึ้นมาดู ดูชะโงกคอขึ้นมาดู ดูแล้วมันกำหนบลง ข้าภิกษุเดินมาเห็นก็เงยหน้าขึ้นมาแลดูแล้ว มาแลดูภิกษุแล้วภิกษุองค์นั่นก็แลเห็นก็รู้ว่า สุนัข นี่อดอาหาร พระภิกษุเห็นสงสารเป็นยิ่งนัก ผอมโซ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมและอาหารก็ไม่มีกิน พระภิกษุนั้นคิดได้คงจะให้ทานแก่สุนัขตัวนี้พร้อมด้วยลูกของมัน จึงเอามือล่วงเข้าไปที่ในคอ แล้วทำให้อาเจียนและอ้วกออกมาให้สุนัข ทั้งหลายได้รับประทานได้กิน สุนัขทั้งหลายได้กินอาหารก็มีกำลังพาลูกไปได้ต่อ พาลูกไปได้ต่ออีกสำเร็จตามความปรารถนาของพระภิกษุรูปนั้น โสภิกขุกาลังกตวา ภิกษุรูปนั้น ขั้นทำลายกิริยา ตายไปบังเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อยู่ในวิมานทองอันโอรา อันโสภา มีพันแห่งนางฟ้าเป็นยศบริวาร เสวยสุขอยู่ในวิมานจนสิ้นอายุ ขั้นสิ้นอายุก็จุติลงมาบังเกิดในมนุษย์ เกิดมาอยู่ในมนุษย์เข้าไปบรรพชาเป็นภิกษุในพระศาสนาอีก ชนทั้งหลายมีใจศรัทธาถวายอาหารแด่พระภิกษุรูปนั้น วันละ5 บาทวันละ5 บาทวันละ5 บาทวันละ4 บาท ด้วยอำนาจผลทานที่ได้ให้ทานแก่สุนัข ตั้งแต่สมัยอดีตชาติ ดังบรรยายมาฉะนั้น พระภิกษุรูปนั้นเคยให้ทานแด่ หมาแม่ลูกอ่อน ตาบอดนั่น ผลทานที่เขาเคยให้ทานแก่สุนัข สัตว์เดรัจฉาน ผลบุญกุศลอันนั้นก็นำให้เขาไปเกิดที่บนสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ เวลาจุติลงมาเกิดอยู่ใน โลกมนุษย์อีก ผลทานของเขาอันนั้น ก็มี บรรดาญาติโยมทั้งหลาย นำเครื่องมาถวายแก่พระภิกษุรูปนั้นไม่ขาด บุคคลให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน ย่อมมีอานิสงส์ให้ผลร้อยชาติ คือ ให้มีอายุยืนยาวหนึ่ง ให้มีวรรณะสีสันงดงามหนึ่ง ให้มีความสุขความสบายหนึ่ง ให้มีกำลังวังชากล้าหาญหนึ่ง ให้มีปัญญาญาณความฉลาดหนึ่ง ทั้งห้านี้เป็นอานิสงส์ เป็นสงส์แห่งการทาน ให้ สิ่งละร้อยชาติสิ่งละร้อยชาติเป็นกำหนด บุคคล ใดให้ทาน บุคคลใดให้ทานแก่มนุษย์ ไม่มีศีล มีอานิสงส์หมื่นชาติ คืออายุหนึ่งวรรณะหนึ่งสุขะหนึ่งพละหนึ่ง ปัญญาหนึ่ง บุคคลใด ให้ทานแก่มนุษย์ผู้มีศีล มีอานิสงส์แสนชาติ มีอายุหนึ่งมีวรรณะหนึ่ง มีสุขะหนึ่งมีพละหนึ่ง มีปัญญาหนึ่งเป็นห้าดังนี้ บุคคลใดให้ทาน ด้วยการบูชา คือให้บิดามารดาปู่ย่าตายาย และครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ให้มี คุณแก่คนให้มีคุณแก่ตนครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นให้มีคุณแก่ตนมาตั้งแต่ก่อน ก็ดีหรือ ให้แก่สมณพราหมณ์ผู้ระงับบาปลอยบาปก็ดี ให้แก่ผู้มีศีลธรรมอันงาม คือ ภิกษุสามเณรและผู้ที่ตั้งอยู่ใน มรรคผล และฌานสมาบัตินั้น ให้อยู่ในฌานสมาบัตินั้นเหล่านี้ชื่อว่าให้ทานการบูชา ให้ทานการบูชาถามว่า ทาน ให้ด้วยการบูชา กับ ให้ความ การอนุเคราะห์ ใครที่มีผลมากกว่ากัน ให้การบูชาและให้การอนุเคราะห์ใน อันไหนมีบุญมีผลมีผลามากแก่กันแก้ว่าให้ทานด้วยบูชามีผลมาก จะนับประมาณไม่ได้ ถามว่าอะไรเป็นตัวแทนเป็นตัววัด เป็นตัวทาน แก้ว่าวัตถุข้าวของเป็นตัวทาน เจตนาที่คิดให้คิดสละ คิดสละ เป็นต้นเหตุ ถามว่า ให้ทานจะมีผลกี่อย่าง ก็แก้ว่าให้ทานให้ผลมีสองอย่าง คือ ให้ผลในชาตินี้อย่างหนึ่ง ให้ผลในชาติหน้าอย่างหนึ่ง ทานให้ผลในชาตินี้เหมือนนาง มัลลิกา นางมัลลิกาลูกสาวของนายมาลาการ จะยกนิทานมาเปรียบเทียบให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง มีผลในชาตินี้ คือเรียงบุตรสาวของนายมาลากัน บุตรสาวของนายมาลาการนั่น สาวติยัง เอกาทิตากีระ ดังได้ฟังมายังมีบุตรสาวของนายมาลาการ คนหนึ่งอยู่ในเมืองสาวัตถี มีรูปร่างงามกว่าหญิงทั้งปวงมีบุตรมาก มีบุญมากอายุได้16 ปี อยู่มาวันหนึ่งนางกุมารีนั่นจะไปเก็บดอกไม้ นางจึงหยิบเอาอาหารขนมถั่ว3 ก้อน ใส่ลงไปในตะกร้าแล้วก็ไป ตังทิตวา ได้เห็นองค์พระศาสดาพระสงฆ์เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี นางกุมารีก็มีจิตยินดีศรัทธา หยิบขนมถั่วใส่ลงไปในบาตรให้พระศาสดา ปิติอุปมา เทตวายังมีปิติให้บังเกิดขึ้น แล้วแห่งพระพุทธองค์เป็นอารมณ์แล้วก็ยับยั้งอยู่ในที่อันควร ตัถาตัง โอโลเกนะโต เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้า ทรงทอดพระเนตรเห็นกุมารีนั่นจึงแย้มพระโอษฐ์ออก มีรัศมีอันกว้างงาม ช่วงโชติชัตวาน อานนท์เห็นสงสัยก็แปลกใจจึงถามว่าเหตุใดพระองค์จึงมีพระสวนยิ้มออกมา พระพุทธองค์ก็ตอบว่า หญิงสาวคนนี้มีบุญวาสนา นางจะได้เป็นอัครมเหสี ในกรุงสาวัตถีในวันนี้ ต่อมาไม่นาน พระพุทธองค์กล่าวให้พระเจ้าปเสนทิโกศลฟัง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ให้อำมาตย์ทั้งหลายออกมารับตัวนางเข้าไปเป็นอัครมเหสี ในวันนั้น นี่นางมัลลิกาได้เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเป็นลูกของนายช่างมาลาแน่นายลูกสาวของนายมาลาดอกไม้ช่างดอกไม้นั่น เป็นเพราะบุญการให้ทาน นี่ความตั้งใจมีความปิติยินดีในการให้ทานนั่น เกิดปิติยินดีขึ้นมาในการให้ทานนั่น และของที่จะให้ทานนั่นก็มี ผู้ที่จะรับทานนั่นก็มี เลยเกิดมีความปิติยินดีขึ้นมา นางก็ได้เป็นอัครมเหสีในวันนั้น ด้วยบุญของนางให้ทาน แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเพียงขนมถั่ว3 ก้อนเท่านั้น นี่เป็นผลการที่ให้ทาน ในชาตินั้นในวันนั้นเป็นเรื่องของ การผลทานที่มีปิติยินดี ผลทานมีผู้รับทานมี แล้วพร้อมด้วยใจอันบริสุทธิ์งดงามนั่นเหมือนกับนางมัลลิกาลูกสาวของนายช่างมาลาดอกไม้นั่น วันนี้ก็สมควรเสียเวลาให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ยังอยู่ดีมีสุขตลอดชั่วกาลนาน สวัสดีเจริญพร